สบู่หน้าเงานะคะ Aura Aura Soap เนี่ยเขาเป็นสบู่เซรั่มนะคะเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยเดี๋ยวปิงให้ดูเนื้อสบู่ค่ะ นี่ค่ะ ปิงได้ทำการจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้เลยว่าเนื้อเขาแบบ ฉ่ำมากอะทุกคนคือมันฉ่ำมากจริงๆ กลิ่นหอมมากคือเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแต่แบบดูดีมากๆเลยนะคะเขาขนาดนี้นะคะ สามารถใช้ได้ 1 เดือนเลยทีเดียวเนาะตัวนี้นอกจากเขาจะเป็นสบู่นะคะที่ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะเขายังช่วยในเรื่องของสิวอุดตันนะคะสิวหัวหนองนะคะหรือรวมไปถึงใครที่เป็นฝ้าจากแดดนะคะมีกระนะคะตัวนี้ค่ะ ตัวเดียวเอาอยู่อยู่ว่าสบู่ที่ดีเวลาที่เราล้างหน้าไปแล้วนะคะหน้าเราจะต้องไม่แห้งค่ะ หน้าเราจะต้องนิ่มฉ่ำแล้วก็เด้งค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ